เฮ้ยเปิดเปิดดิ อย่างไงเลยเนี่ยเพื่อนๆ อ่ะเนี่ยเลยตัวนี้ โอ้ยเอาฟาดกัน สุขสบายดีและสวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านที่ติดตามรับชมช่อง SouphanBanna คลิปวิดีโอนี้ค่อยกะสิได้ลงตึกปูตึกป่าคือเก่าได้เพื่อนๆมาหน้าหัวหน้าแถวเพื่อนบัดนี้ มาอยู่ทีมงานสี่คน คอยแล้วก็บ่าวปันกับพานทองคำ หัวหน้าแถวเพิ่นอีเจ้าหนองเพิ่น ฮะคอยก็สิได้ตึกป่าแล้วบัดนี้ได้บ่าวปันเพิ่นลงก็ได้เพิ่นเพิ่น ขมุกขมุมอยู่บ่าวปันเพิ่นอยู่กลางหนองพุ่นแหละ จักเพิ่นหมานบ่รู้ในเลิกแล้ว คอยกินนี่ไป เลาะไปกงไม้หัวหน้าแถวเพิ่นว่าแล่นขึ้นกงไม้คอยซ่องเบิ่ง ซ่องให้เลิกก็บ่เห็นกับพานทองคำเพิ่น
ลูกป้าท่านน้ำไม่ไปเท่าแล้วมั้ง
โอ้น้ำแห้งเลยได้น้ำนี่เพิ่นเพิ่น บ่าวปั่นเพิ่นอึกทึกเลยบ่าวปั่นเพิ่น โอ้ คักแล้วคักแล้วคักแล้ว น้ำก็น้ำน้อยๆนึง อืม อ่า มานบ่ว่าปั่น กดชอบบ่ว่าปั่นก็เด้อเพิ่นเพิ่นเด้อว่าเฮาสิได้หรือบ่ปั่นเพิ่นสิได้จักโตแล้วนะนะ โอ้ เพิ่นกับมานี่ได้บ่ปั่นเพิ่นได้ มาแล้วมาแล้ว เบิ่งคอยก็สิลองน้ำเพิ่นก่อนล้างแห่ก็กระเทิดเอาแห่มาเลย พอนี่
มีปลาใหญ่ตัวนึงเขาเอาว่านเนี่ยเขาเอาไปเห็นมาก
เอาไว้น้อยๆนะนะ
โอ้ยคือปลานี่
ป้าฟังฟังนะ โอ้บุทึงคักช้ำ
ไม่เอาก็ปล่อยละ ไม่ได้ก็ปะแถวนั้นละ
โอ้ตายซะเนาะ
แกคือก็ได้เพิ่นเพิ่นเอาร่อนจอนลงนะ
เขาตายเขาอันนั้นมันตายฮะ โอ้ยนี่เลย วันนี้ลุ้นไข่ได้ลุ้นลุ้นน้อยทำเล็บมือมือนะ
โอ้น้ำตื่นตื่น
มาทอดกระแซบดูดิ
มีเลยอันนี้ มันมีเลย
ทอดเสร็จก็จะปรุกพระเงาถึง
นี่มีบ่
อืมวานเอ็นท่องเยอะแล้วเยอะปรุก
เป็นได้ป่านะ
มันโอ้ย เออ ขอบ่ ตาเขาลงว่านมาชื่อนั่นมันดิ ขึ้นไม่ได้ จมลายนะ
โอ้ปลานิ่นน้อยนี่
วันนี้ อันนั้นล่ะวันนี้ไข่นะ
ไก่ ปล่อยยังปนินนั่นน่ะ ปล่อยปนินผัด
พ่อแล้วนะ
เด็กคู่กันนี่นะ
โอ้หลายลาย
โอ้บ่ลงก็ได้เสียงนี่
โอ้ยเฮ้ยกู
ขอก็มีเท่านั้นป่าขอใหญ่นะต้องมีบ่ ขอป่าน้อยโอ้ยโอ้ยไรใหญ่ได้บ่ อยู่ไงนะไงนะไม่ลง มันเฮ้ยไปโต
โอ้เมื่อนี้ชงกันนี้ก็ห้านทำได้เลย
มันเพื่อน
เด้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 โอ้เยี่ยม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  ไม่ลงได้เนาะกูเชื่อ
เออมึงมีโรคมากระยะเช่มึงให้ท่ายกินเช่ มีโรคกระยะมึงยัดเปิ้ลให้กินเอา ทองคำ
เลยเอาถึงมาเลย
โอ้ยเพิ่นนี่ อันยะเลย โอ้ยบ่ เฮ้ยเพิ่นเพิ่นนี่ อย่างไงเลยเนี่ยเพิ่นเพิ่น อะยะเลยตัวนี้ โอ้ยเอาฟาดกัน โอ้ โอ้แล้ว
กูใหม่นั่นบ่มอยู่หัน
ปล่อยก่อน
หอนแล้วกูก็ลง
มึงให้กินได้
เฮ็ดเฮ็ดกันแล้ว น้ำน้ำกันแล้ว
มึงอย่าลงมาเหยียบแหกกูเลยเด้อ กูประกาศต้องปั่น
ดังแล้วไฟหรือเปล่า ดังแล้ว ดังด้วยเพลง หอยก็น้อยใหญ่เลยหอย ต้นไม้ มาให้ มาแทงเอาแล้ว เอ๊ะ โอ้ยาน้องโอ้ยแน่เนาะ กูก็หอนนะเนาะ
นอนอารัมขึ้นเลย
บนกระเพราไปเงี้ยเนาะด่าแห้งไปเลยจ้ะ ว่างมันแม่
มีแต่ <coughs> นี่ฟันทองคำเพิ่นมาน อันนี้ของของปะปันอันนี้ ของปะปันอันนี้ ฟันทองคำเพิ่นว่ายังอยู่แล้วมา โอ้ปะคออยู่เทิงเด้อ โอ้แกแลบอีก โอ้
อย่างนี้ตัวหนึ่งจะอยู่แถวใดก็ศูนย์ศูนย์บ้างมั้ง มันก็มันก็ ศูนย์ไปแลกได้อย่างนี้ได้
ผู้ผู้ไฟออนไลน์ไฟเลย
ไปผู้สุดยอดเลย
เฮ้ยพ่อเอ่อค่อยก็สิได้ลงน้ำพันธคำก็จะบ้ากับทีมงานกับยาแล้วได้ตึกปลากะ ของลายเตอร์ไปผู้ห่างล้อไปเลยตัวค่อยได้แล้วตัวห่างล้อแล้วเพิ่นเลยว่าปั่นเพิ่นมีได้ตัวใหญ่นะ
เฮ็ดตัวป่าเลย ยาโอเค
ไหนปะปั่น
พอแล้วหรือเปล่า เล่นง่ายไปง่าย น้อย
โอ้ใหญ่ดิปลากระแลบตัวนี้ปลากิญาตัวนี้
น้อยป้าง่าย
ตัวเขาได้ถือแห่เขาเลยบุ๊บบุ๊บเลยเพิ่นๆเขาคู่ปั๊บเลยได้ ว่าปั่นมันปีกวันนี้เราได้ปะปั่นได้
นี่ก็เรียกปีสองตัวปัน้
โอ
เยอะปิ้งเอาปะมือก็มีฮ่านี่จ้ะ ก็จะได้กินเลย
เพิ่นๆใหญ่เติบได้ป่าได้
ที่มาก่อยเพเด้อเอาก่อยแจ้ว ที่ว่าปีมันก่อยแจ้วไหน
เห็นอะไรเฮ้ยก้อย
ร้อยกิน
เพ
ก้อยเนาะ
ก่อยพัก
แล้วสีสอกกินอะไรนะกินเอิญมูนคู่อะไรตัวนี้ โอ้ อืม
ชิ้นมีหลาย มันครับครับ
เห็ดแจ่ว
แหนมหาหมูแดงเด้อ โอ้เอ้ยค่ะ นี่สุดแล้วโมเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวว่าโทรร่วมเลยจะห้านะ
ไม่เคครับ
เบอร์ฟังเบอร์นี้นะเบอร์ ศูนย์แปดนี่นะ
ดีเลย
ได้ เออ แล้วมาทำมีเว้ยก็เห็นเป็นทางพายเบอร์ศูนย์แปดนะ อืมแล้วมีเว้ยร่วมเบอร์
ชิ้นบ่แนนช่ำปลาหัวใหญ่นะ
มีช่าง
ตัวใหญ่นะ ปลาหัวใหญ่ตัวใหญ่นี่แห้งแน่แน่นคักเลย
ร่วมเบอร์ มึงเบอร์
มีอีกเลย อ่านบ่ได้ มีดอีกนั่นครับ อยู่ยังบ่ถือมาเลย
มีถือมา มีถือมาแต่ผมพักกัน
โอ้ยเนาะ พามาเชื่อปะบ่ได้มัน อัดช่อยได้อยู่ นี่นะผานะ โอ้สีงามป่า
อ่ะพาน
หายบ่ได้เออ อันนี้คือ
คนก็คกเด้อมีคักเด้อ
ไก่ก็เยอะโน่นป่าเนาะเจ้าก็มีตึกมันกินบ้าง
ได้ปะ ซอยแล้วปะนี้ งานก็ซอยแล้วได้บัดนี้ได้ จ้ามาเพชรซอยพาทองคำไปก่อนจะเพิ่งเหงา มือเลย นึ่งข้าวแล้วจะพากันมาบ้าง คนพ่อค้าหน้าโค นกแทนมีจะมีไปแล้วเนาะ ให้มันเติมว่า
อืม
เทให้มันเติมว่ามีจะดกเรื่อง
แค่นั้น
ว่ามีดกกับดกกัน บอนแต่กูมายิงกูมากออมละ
เออกูก็มันอันนั้นว่า
กูออมมันมึงยิง ก่อนเห็นโดดเลย
อืม
แท้นั่น พอใช่ไหม
อืม
พอบ่ ตอนนี้ทีมงานเราก็กำลัง เอา ปลานั้นไปขันส้มเลยเพื่อนๆบ่าวปั่นกับพันทองคำเพิ่น กำลัง พากันขันส้ม คอยไม่จะไปเพิ่นนะรอบนี้ ถ้าเบิ่งก่อน เจ้าเอามาก่อน เอามาส้มเสื้อกับท่านในคันนะเพื่อนๆ โอ้ผักกังพูคักเลยมันนี้ ตั้งผักให้ย้อนพร้อม ผักอีเลิศนะบ้านเขาเอ่ยผักนางผักคุณเลิศบ่
เนาะเชื่อมาเพชรได้ไหม ไม่เชื่อ
เรียบร้อย น้ำกะทิครับ <coughs> โอ้ย แหมคอเลย บ่ปันคำซอยของพักนึงค่ะเงียบเงียบเงียบคักเลย
ไปถึงห้างมันรู้รู้ไป ไปไปเลย
โอ้บทชมครบคักอยู่บ่เฮ้ย
ตะถึง
อยู่เข้าได้
คักไปเลยบ่มันครบมีหลายไปแล้วเนาะ
เวลาจะได้
โอ้คำเติบเลยตามเบิกโมง นกเป่าเขากินมาให้แล้วสัน
นั่นแหละ
โปดิ
เอาไปจะหึงละ แต่แต่มันก็ออมซุก
เทาะมาแล้วนะแจนะ
มาเบิ่งก่อนเฮ็ดเผ็ดหยังก็ดอก บ่เฮ็ดเผ็ดปานใดนะมันแซ่บ
ชื่ออะไร อยู่ในทาง
เฮ็ดลายมันกินยาก ให้เยอะกลับมาเอาหูโดดปืด
ไปยังสูงเติบมันก็ตก
หรือโดดเลยมึงคิด
มาเผ็ด
โอ้ยเอา
บ่แม่นมาคิดกะ
ทางกับทางทางน้อยทางเข้าในพุ่นมันทางตัวใหญ่
มาเพชรบอก
คนมีช่วงเฮานะ
อย่าง
หรือจ้างเอาเกลือเชย
ไม่ตัว
โอ้ไกลเติบเลยทางนี้
ได้บ่นั้นเนาะ
บ้านเฮาแล้วบ้านบ้านเฮาทางไว้เอาเฮามานี่ล่ะ
แน่เพีย
ชื่อเนาะ ไปทางรถเก้าอีก
อย่างเงี้ยใช่
โอ้ยมันอยู่ในนั้นทางกันเลย รถเก้านั่น
เดี๋ยวมันก็มีอย่าง
ไม้จะไม้ง่ายนะไหม มีพ่อต้องอุ้มเลย ทำสาวเพลงแล้ว มีก็ตู้เขา
พอดีเต็มถ้วยนะแจวกัน กวาดเชิงแน่บ่ปัน หลังจากเห็นแล้วบ่ปันก็คลาแล้วนะ
เราปานนี่แล้วกินบทชมไง
เออบ่ปันมาคุณผู้ชมบ่
ว่าสุพรรณมัน มาประมาณจะเพลงที่
คือเสือเอาไม่ใช่ ไปว่า ไม่เคยรู้ก็พัง จมไปแม่น
โจกอยู่บ่เลย คุณบ่
น้ำมัน
สำเร็จไปที่พอแล้วเพื่อนๆเรื่อยๆนำกันแล้วบัดนี้บ่บ่ปัดเอาก่อนเลย
แถว แถว มาเด้อมาเด้อ
ลำบ่
เห็นยังเนี่ย การช่วยเขานะ ปั่นไปเยอะยามแล้ว
มาเติมเลย
อืมครับเลย ไปดิเฮ็ดกินแซ่บเดี๋ยวอดเห็นหน้านี่อดเอาเงินเฮอได้บ่
ไปได้ไหม
คอยมากินกับข้าวแล้วก่อน สองคนนี่ก็มีมากินกับข้าว
หืม เหรอ ห้องกุม
มาโทษ
ห้องกุมเออ
มาโทษก็อาจารย์ว่า
ขอบคุณมาก
เอาหลังจากกินข้าวกินน้ำอิ่มกับบ่ปันเพิ่นก็ เอาปลาอะไรกับมือแล้วได้เพิ่นก็ได้ โอ้ยฮ้อนๆอยู่เลยกินข้าวกินข้าวกำลังอิ่มแน่นท้องเพิ่น เอาสำหรับคลิปวิดีโอการตึกปูตึกปลาค่อยก็ถือว่าได้นะเพื่อนๆได้มาแล้วก็เฮ็ดซอยจำนะ อาจารย์คลิปวิดีโอนี้ก็ก็สิได้ถ่ายทำให้เพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านได้ติดตามนะครับชมไว้แต่เพียงเท่านี้ เพื่อนๆเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อเพื่อนๆเด้อ เอาคลิปหน้า อี พี หน้าพบกันใหม่สำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้เพื่อนๆ